สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ่าวันนี้น้องหวึ่งก็จะมาสรุปผลหวยลาวพัฒนานะคะ พี่น้องจ๋าเป็นยังไงกันบ้างคะโชคดีกันไหมคะพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับชุดสองตัวบนล่างเนาะชุดสองตัวบนล่างนะคะ วันนี้น้องหวึ่งก็มาสรุปอย่างเดียวนะคะ อ่าสำหรับชุดสองตัวบนล่างนะคะ ผลออกหกตัวก็คือ สี่สองสามห้าหกเก้านะคะ สี่สองนะคะอ่าคือล่างของหกตัวนะคะ พี่น้องจ๋าสามห้าก็คือล่างของสี่ตัวเนาะแต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันนะคะ น้องหวึงก็สรุปทั้งหกตัวแล้วก็สี่ตัวนะคะเผื่อ เอฟ ซี ใหม่ยังไม่รู้เนาะ อ่าล่างของหกตัวสี่สองนะคะสี่สองมาตัวที่น้องหวึงชอบด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าตาให้ตัวเด่นไปเนาะเด่นที่สี่ อ่าแล้วก็สี่สองเข้านะคะ พี่น้องจ๋าตารางกำลังวันก็เข้านะคะ เขียวกับเขียวคือกันปากกาก็ได้อ่าสี่สองมานะคะ พี่น้องจ๋าสี่สองมานะคะ อ่าส่วนล่างของสี่ตัวก็คือสามห้า สามห้าตารางกำลังวันก็มานะคะ พี่น้องจ๋าสามห้า สามห้าเข้าชุดกันนะคะ เข้าตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนบนห้าหกเก้านะคะ อ่าหกเก้าในตารางกำลังวันมานะคะ พี่น้องจ๋าห้าหกเก้าเนาะ แต่ว่าตัวเจาะหกเก้าน้องหวึงไม่มีค่ะพี่น้องจ๋าหกเก้าเก้าหกไม่มีเนาะมีแต่เก้าห้าเก้าแปด หกมีแต่หกสองหกสามนะคะ พี่น้องจ๋ารอบนี้หลุดบนนะคะ เข้าล่าง ทั้งสองเนาะเข้าล่างทั้งชุดสี่ตัวแล้วก็หกตัวนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าเดี๋ยวน้องหวึงก็จะได้ลงสถิติของเดือนนี้ด้วยนะคะ ของวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ ออกอีหยังก่อนละพี่น้องสิเขียนแล้วก็ลืม สี่สองสามห้าหกเก้านะคะ น้องหวึงก็เข้าล่างทั้งสองตัวก็คือสี่สองแล้วก็ สามห้านะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะสำหรับท่านที่ตาม อ่าชุดสองตัวบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็เข้าล่างนะคะ ส่วนตัว <coughs> อ่า อันนี้น้องหวึงก็ลงไว้นะคะ พี่น้องจ๋า อ่าดูดูแล้วก็จะประมาณหนึ่ง สองสามสี่ ห้างวดติดนะคะ พี่น้องจ๋านี่งวดที่ห้าเนาะ งวดนี้งวดที่ห้านะคะ อันนี้เข้าล่าง เข้าล่างของสองตัว แม่นบ่ล่ะพี่น้องนับถูกหรือนับผิด หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าเข้าห้างวดติดนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับชุดสองตัวบนล่างนะคะอ่า อันนี้ก็งวดที่ห้าเนาะ อ่า เข้างวดที่ห้านะคะ ของเดือนนี้นะคะ ติดกันนะคะพี่น้องจ๋า ที่ห้าติด อ่า ห้างวดติดนะคะ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนชุดเม็ดเดียวน้องหวึ่งหลุดเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า มาเฉพาะชุดสองตัวบนล่างเนาะ เสียดายหกเก้าค่ะพี่น้อง ห้าหกเก้าเลยในตารางนี้ น้องหวึ่งก็ไม่จับ ไม่จับ มีแต่หกสองกับหกสาม อ่า ยังไงก็เข้าสองตัวก็เอาเนาะพี่น้องจ๋า สองตัวทั้งสี่ตัวแล้วก็หกตัวก็ยินดีด้วยนะคะ อ่า สำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะคะ พี่น้องจ๋ากดติดตามไว้นะคะ ถ้าน้องหวึ่งเสร็จเร็วก็จะลงให้เร็วนะคะ ก็จะเป็นของเดือนใหม่เนาะ อ่า เท่ากับเดือนนี้ เท่ากับเดือนนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมาน้องหวึงเข้าห้า เข้าหก ที่เจาะเข้าหกนะคะ แล้วก็หลุดไปอีก หลุดสาม เข้าเฉพาะตารางกำลังวันสามนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าหกงวดเนาะ อ่า คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ พี่น้องจ๋า ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหวึงตลอดด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าอย่าเพิ่งหนีเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้น้องหวึงยาวๆนะคะ จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันนะคะ พี่น้องจ๋าใครผู้ใครโชคดีก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายบอกหน่อยนะคะ จะได้มีกำลังใจนะคะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ